ตัวอยู่ไง
มันค้ำตัวอยู่ก็เลยต้องตัดเนี่ยช่วยกันดึงหน่อยนะแล้วมันลงไปได้ยังไงเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
บ่อเล็กขนาดนี้เนี่ยพอขึ้นได้นะเนี่ยอทุรักษ์โอ้ยดึงเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะ
จะเจ็บไหมเนาะ
แต่ก็ยังดีกว่าเขาไปค้างอยู่ในท่อใช่ไหม
เออ
นี่คือวินาทีชีวิตที่ช่วยขึ้นมาได้นะคะดึงคนละแรงสองแรงเนี่ยคือมันก็หมดแรงแล้วมันไปดิ้นอยู่นะ
ครับ โอ้นี่ออกแล้ว
ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วมันไปไหนคะวิ่งไป หาแม่มันเลย
โอ้โหเนี่ย ดูสิคงจะอ่อนล้ามากนะเดินยังค่อยๆเดินคือหมดแรงอ่ะ
ค่ะ เนี่ยเขาไปหาแม่เลยแล้วทีนี้เจ้าของควายนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางกู้ภัยด้วยที่มาช่วยเหลือลูกควายที่ตกท่อแบบนี้ค่ะ
ครับ นี่นะฮะโอ้โหถ้าเกิดไม่มีคนมาเห็นเนี่ยดูท่าจะยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้นะมันพอดีตัวแบบนั้นเลยอ่ะเนี่ยแหละฮะเอาละปลอดภัยแล้วนะเจ้าควายน้อยเอาล่ะคุณผู้ชมครับเรามีกิจกรรมดีๆนะฮะเนชั่นทีวีในโอกาสครบรอบ50
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ปีที่ Happy Shopping เนี่ยร่วมกันนะฮะจัดโปรดีๆขึ้นมาลดราคาสินค้าสูงสุดถึง 85% นะครับแล้วนอกจากนั้นต่อที่ 2 ยังได้รับส่วนลด 100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทด้วยในสินค้าที่ร่วมรายการนะฮะตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับและในวันนี้พิเศษสุดมากเลยนะฮะกับรายการของเราคัดข่าวมาเล่าทาง Happy Shopping มีสินค้าดีๆเพื่อมาแจกให้กับคุณผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์โปรไลฟ์ออริจินอลผสานคุณประโยชน์น้ำมันสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ 9 ชนิดตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการบำรุงสุขภาพเลยเราแจกให้ไปทดลองฟรีครับ3 รางวัลรางวัลละ 1 กระปุกมูลค่า 800 บาทวิธีการร่วมสนุกง่ายมากง่ายแสนง่าย
ค่ะ
QR code ปรากฏหน้าจอแล้วหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ครับลิงก์เนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ Line Official นะของ
ค่ะ
Happy Shopping นะคุณก็กดแอดเป็นเพื่อนหลังจากนั้นเข้าไปที่แชทครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Happy 50 ปี Nation
ค่ะ
พร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะมีการสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีมานะฮะจำนวน 3 รางวัลต่อ 1 รายการแล้วก็จะประกาศผลผู้โชคดีในรายการคัดข่าวมาเล่าในวันถัดไป
ใช
อย่ารอ่ช้าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอเลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า
ค่ะ
Happy 50 ปี
แฮปปี้
Nation พร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ใช่ อย่างเช่นในวันนี้นะคะเราก็มีรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ร่วมสนุกกับรายการคัดข่าวมาเล่าของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมได้รับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์ออริจินอลจำนวน3รางวัลรางวัลละ1กล่องมูลค่าถึง800
ครับ
บาทนี่คือผู้โชคดีทั้ง3ท่านนะคะจากภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็จากจังหวัดน่านโอ้โหคุณผู้ชมของเราเนี่ยอยู่ทั่วประเทศจริงๆนะเวลาที่คุณผู้ชมร่วมสนุกเข้ามาแล้วลงชื่อลงท้ายจังหวัดด้วยเนี่ยอันนี้ก็กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการด้วยลงจังหวัดมาด้วยเนี่ยเราจะได้รู้จัก
ครับ ครับ